เอาว่าไง
ไม่มีใครเจ็บ
ก็เนี่ย สามคนเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ใช่สามไม่ใช่สามไม่ใช่สาม
สามไม่สาม
เอางี้เอากูย้ำคำเดียวนะ อย่าโกหกและคุยกันมันจะง่าย อ่ะ ว่าไปมีกี่คน
ตามไปมึนมา
เฮียเดี๋ยวเขาจะไปคุยกัน
เฉินกระสุนมึงเหลือกี่นัด
ก็ตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ใช้เลยเพื่อนทั้งหมดตอนนี้มีสามสิบสามนัดเพื่อน
เออทำเพิ่มให้
อ่ะแล้วไอ้วันนี้มีอะไรมาเพื่อนว่าไป
รอหนึ่งเรามาครบกัน
โอเคเฮ้ยแล้วเดี๋ยววันนี้หลังจากน้องแข่งรถเสร็จเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปนี่ปะสับไม้สักรอบปะ เพราะว่าสรุปเออเห็นว่าสายประกาศแล้วนี่เราเจอคาเมลอนและแข่งก่อนเลยปะ
วันที่สิบ
ใช่คู่แรก
คู่แรกด้วย ก็ดีอ่ะก็เล่นให้มันขาดแล้วก็ให้มันจบไวๆไปเลยจะไม่ต้องเสียของเยอะ
ครบยังอ่ะ
ขายใครไปวะ
ไอ้วิลลี่ยีทำ
ใครไม่อยู่มั้งอ่ะ เกียร์ปะ
สิบสองนี่สิบสองสิบสาม
เกียร์เปม
จอน
เกียร์เปมจอนแล้วก็ไอ้โจ๊ก
โจ๊ก
เกียร์เกียร์เปมจอนโจ๊กสี่คน
โจ๊กอยู่ดิ
ตามมาดิตามมาเลย เดี๋ยวกูพิมพ์ให้ก็ได้ในไอ้บางพิมพ์ดักแชทไปเลยบอกให้มารวมกัน
พิมพ์ไปแล้วพิมพ์หลายรอบพิมพ์ไปนานแล้ว
เอายังไม่มาอีกเหรอ มันอยู่ใช่ไหมมึงเจอมาแล้วใช่ไหม
เจอ
จะรอไหม
รอก็ได้เพื่อนแล้วเดี๋ยวเคลียร์ไปพร้อมกันเผื่อมันจะต้องเคลียร์อะไรก็ไปพร้อมกันทีเดียว เรื่องใหญ่ไหม
อยู่ไหน
นี่มีกี่เรื่องเนี่ยวันนี้
อยู่ไหน
เออเรื่องแรกเลยผมขอวัดคอยหน่อยครับ
ครับบอกไปเลย
มามามาเจอกันเราดูด่วน
เอ่อใช้เยอะไหม
ก็เยอะเพราะว่าวัดคอยที่ผมมีตอนแรก
ไม่เพราะว่าพี่พี่จะรู้ว่าพี่จะต้องแบ่งให้ยังไงเพราะว่าคนทำปืนคนทำคนทำกระสุนมีหลงมีโทนี่มีเองสามคนปะ
ใช่ครับ
เออพูดเรื่องวัดคอยผมซื้อวัดคอยมันมีแบ่งมาเก้าเหรียญนะ
เหรียญเท่าไหร่
เก้าเหรียญ
อ่ะเขาไม่ได้ขายให้บีซีหมดเลยเหรอ
เฮียเฮียเรียกอะไรครับ
เอ่อเลขสองหกแปดครับ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ว่าจะไม่จ่ายอยู่
ผมไม่ได้ใช้อะ
ไม่ใช่แต่มันต้องพกไอ้ตัวไม่พกไม่ได้
ก็ผมพกอยู่สิบครับ
เออไม่เป็นไรที่พี่มีเยอะอยู่เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวถ้าต้องใช้เดี๋ยวพี่บอกเอาเปล่าอะไรเอาคืนไป
อ๋อได้ หกเก้าครับ ผมกับแบ็คไม่ได้ใช้เลย
ทุกคนทุกคนต้องพกไว้อยู่แล้วเก้าสิบอะเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือมันมีที่พี่อีกสองร้อยเนี่ยสองร้อยกว่าด้วยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเอาไปทำปืนได้มันเหลืออยู่แล้วไง เออ
ใช่เพราะว่าอาควายเอ้ไม่ใช่ไอเหรียญวอตคอยที่ผมมีตอนแรกอ่ะมันเป็นของฟิน
อ่าไม่เป็นปัญหาแล้วถ้าเองเองจะเอากี่เหรียญเอาสักร้อยไหมล่ะเหลือก็ไปแบ่งกันหรือไงหรือว่า
เอามาสำรองไว้ก็ได้พี่เอามา
เยอะไปหรือน้อยไป
มันได้ห้าสิบแม็กกับร้อยหนึ่งอ่ะ
เป่าอะไรอ่ะ
พี่จะได้ยินไหมเลขสองครับ
เนี่ยโจมา
ร้อยเหรียญมันจะได้ห้าสิบแม็ก
อ่านั่นน่ะร้อยเหรียญห้าสิบแม็กก็ตกอุ้ยก็เกือบไปเลยหกร้อยนัดเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
สาม
ปัญหาปัญหาอยู่ที่ทองนะเอาวานผมให้ทองพี่หลงไปสองพันใช่ปะ
เอาไปได้อีกนะก็ไอ้วัดคอยเหลืออีกอ่าไปที่เหลือก็น่าจะเริ่มเลยมั้งที่เหลือไม่น่าอยู่ปะ
พี่หลงเข้าไปช่วยผมค้างกระสุนเลยผมมีทองอยู่
ได้
ส่วนที่เหลือไม่น่าไม่ไม่มีใครอยู่
คอยกูมาวะแบ็คใช่ปะแบ็คให้พี่มาใช่ไหม
ช่วยช่วยครับ
เอาแล้วถ้าเอาแบ็คมีตัวมีเท่าไหร่
มีสิบเหรียญ
มีสิบ
เอาแบ็คเอาที่พี่ไปเอาเป่าไปเลย
เอ่อหนึ่งศูนย์ห้าครับ
ที่เหลือเดี๋ยวถึงเวลาถ้าเวลาคนทำกระสุนไม่พอค่อยมาเอาจากในตัวแล้วกัน
มึงเหลืออะไรอ่ะ
กูเหลือเก้าสิบเก้าเอาไปเอาไปเอาเอาไปได้อีกจะเอาไหมมันจะเอาเท่าไหร่
ยังยังยังกูมีเป็นร้อยเลย
โอเคโอเคไอ้ตัวนี้เอาไหมล่ะตัวนี้ต้องเอาอีกไหมล่ะตัวนี้เอาไหม
ไม่ต้องแล้วครับ
ให้ทิ้งไว้ก็ได้นะคนทำอาวุธไอ้คนทำกระสุน
ไม่ก็อย่างอย่างที่บอกไงว่าเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีอ่ะก็ดึงจากคนในแก๊งไปก่อนแค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาถึงเวลาเราค่อยมาหาคืนเอาแล้วถึงเวลาไปวอลเขาแล้วก็เอาเอาวัดคอยเอาอ่ะเอาเลยหลงเริ่มเลยไอ้โจ๊กมาละ
คือคอมไบเนี่ยมันตีกับมาเยนต้าใช่ไหมแก๊งผู้หญิงล้วน
อ่า ฮะวันนี้
แล้วก็เออมีแฟนกูอยู่ในแก๊งมาเยนต้าคือมีดอกไม้อยู่ในตัวไงเรื่องนี้ควีนก็บอกกูดอกไม้หาย
อ่า
แล้วกูก็บอกว่าไอ้เรื่องดอกไม้อ่ะคือเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องแก๊งตีกับแก๊งอ่ะถ้าโดนปล้นอ่ะกูจะไม่อะไรเดี๋ยวกูหาให้ใหม่
อ่า
คุยกันไปเมื่อวานแล้วพอวันนี้ปุ๊บไอ้ตีฟไก่บังอ่ะมาเล่าให้กูฟังว่าไอ้แก๊งคอมไบอ่ะมันแขวะมันแซะเหมือนควีนอ่ะไปถามเรื่องดอกไม้เข้าใจปะ
อ่าฮะ
แล้วพวกมันคิดว่ากูอ่ะจะไปเอาคืนให้เหมือนจะไปไปมีเรื่องกับมันต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยแซะแซะแซะมาว่านะตีฟแผนสองเหรอ
แผนสองแผนสองไม่คือตอนเนี้ยสมมติว่าเขาเคลียร์กันจบแล้วใช่ไหมเขาเรียกสภามาเคลียร์แล้วว่าจะแยกกันแล้วอ่ะแล้วพี่ควีนก็เหมือนเดินไปถามคอมไบว่าขอขอถามได้หน่อยว่าดอกไม้ได้ปล้นไปไหมอะไรเงี้ยขอคืนหน่อย
อ่า
แล้วฝั่งนู้นมันก็บอกว่าไม่ได้ปล้นแล้วมันก็เหมือนแกวะกันนะบอกว่ายืเนี่ยใช้แผนสองแผนสองแล้วเนี่ยแผนสอง
อารมณ์ประมาณประมาณว่าเหมือนเหมือนกูเอาไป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 ซื้อเรื่องต่อเข้าใจปะ
อ๋อคือเข้าใจว่าเฮ้ยเราจะเอาไปเอาของเอาเอาเอาเรื่องมันต่อจากเฮ้ยจากดอกไม้อีก
ทั้งที่กูไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยเว้ย
อ่าแล้วมึงก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไร
คือถ้ามันให้ดอกไม้เออถ้ามันให้ดอกไม้ก็คือจบ
อ่า
แต่มันเสือกพูดมาไงว่าแผนสองกูเลยขึ้น
ใครพูดบ้างอ่ะใครพูดบ้าง
เยอะเกือบทั้งแก๊งอ่ะแต่ไม่รู้ใครพี่ไม่ได้จำเสียงเว้ยแต่มันพูดหลายคน
ตอนนี้กูให้มันไปหาอยู่
แล้วว่าใครเป็นใครบ้าง
ตอนมันคุยกับกูมันมันมันเดินมาคนเดียวเว้ย
ไปเด็กก็ไปไปกระหล่ำเลยไป
กูเลยบอกว่างั้นมึงไปหามาใครพูดบ้าง
เออไปเด็กก็ไปกระหล่ำเลยกระหล่ำเลย
แล้วรอมึงมาแล้วเดี๋ยวนั่นน่ะเรียกไอ้
ไปดิกระหล่ำเลยไปกระหล่ำเลยไปเอารถออกเลยเอาร้อยยี่สิบโลไปก็ได้ไปด้วยกันหมดเลยไปง่าย
เงิน
จบไปไอ้ที่บางผู้เชี่ยเลยอ่ะ
หิวข้าวบางทีบางบอก
อ๋อ
เหลือหนึ่งนะไอ้สัตว์
เจ๊อ้วนโภชนาการหน้าปากซอย
แล้วก็คนชื่อ
เอ้ยชิโร่ไม่พอหรอ
คนชื่อคิดอะไรเนี่ยใช่ป่ะเอาเข้าเข้า
ไอ้เนี่ยแต่กิจกรรมไอ้ตอนสามทุ่มผมไม่อยู่นะ
โอเคครับน้องไปซ้อมขับใช่ไหม
ครับใช่
โอเคได้เลยตามนั้นเอาให้เต็มที่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดู
ว่าให้อยู่นี่ว่า
แลนแดงแลนแดงแลนแดง
เอาร้อยยี่สิบโลมาเลยของเขาใครก็ได้สักคันเอามาแต่งเต็มมาสักคันมีแล้วดิ
ปูนะเปล่า
ใครมีอ่ะใครมีร้อยไอ้แบ็คแบ็ค
สิริมีป่ะสิริก็มีนี่สิริเบิกอยู่ป่ะ
ไม่คันเดียวให้แบ็คเบิร์กก็ได้
คันเดียวเลยคันเดียวเลย
แบ็คก็ได้ของแบ็คไปพี่
อ่ะสิริเบิกแล้วมั้ง
เก็บรถกลับนะเฮีย
เนี่ยรถสิริก็ได้ป่ะ
เก็บหมดนะเฮีย
เก็บรถยาหมดแล้วนี่
ได้ที่ละ
ตีลังกาหงายหลัง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ไม่มีเหมือนกันโอเคครับ
จุ๊บ แต่ตอนนี้ผมโสดบอกก่อนเดี๋ยวเผื่อไม่รู้
เย้โสดปวดจีบเหรอ ทำไมโสดอ่ะเลิกเลิกเลิกคุยไปแล้วเหรอเด็กเราอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ตำรวจยิงรถยิงรถล้อมึงอ่ะล้อรถมึงอ่ะ
ที่มีแฟนมวยเหรอ
อ้าว ไอ้นี่เราเราแตก
ไม่ไปด้วยกันเหรอไปด้วยกันป่ะไอ้บัง
ก็บางเบอร์เราแตกนะเห็นอยู่เมื่อกี้
เด็กเขี้ย
ไปด้วยกันไหม
เฮ้ยบุญเรืองมึงมึงจะโชว์ทำไมวะมี จี ที บี อ่ะฮะ
อ๋อนั่นมี จี ที บี อ๋อของโจรเหรอ
โจรโจรครับ
ใช่
ไฮโซปลอมไอ้เหี้ย
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
รัดเข็มขัด
เฮ้ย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 
ดู
เออดูครับ
ดูดิดูดิ
เฮ้ยให้พาน้อยเอาพาน้อยเถอะขอร้องหน่อยวะ
ใครหล่น
พี่รันรับมาดีเลยเท่าทีอ้าวไอ้โทนี่หล่นดิ
มันทำเพื่ออะไรวะ
ผมอยู่
อ้าวยังอยู่ดิยังอยู่ยังอยู่ไปเลยไม่มีใครหล่น
แล้วทำไมทำแบบนี้อีกเดี๋ยวเราเราทำให้รู้จักมันดิ
เออ
รอบ
เหมือนเดิม
เดี๋ยวมันก็ตะโกนหรอกสนใจกูหน่อยว่าเอ้ยจะบ้าแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
นั่นไงมันไม่ได้ใส่ชุดแก๊งนี่
มันชอบอยู่ชั้นสองอยู่แล้ว
มันไม่ได้ใส่ชุดแก๊งนี่ไอ้สามคนนั้นไง
แก๊งแล้วมั้ง
วนขึ้นไปเลย
จบไปแล้ว
วนขึ้นไปเลยวนขวานั่นไงอยู่นู่นไงสามคนข้างบนไง
สามข้างบนข้างบนไง
ชั้นสองอ่ะ
นั่นไงชั้นสองไงยืนตรงที่มันอ่ะ
ไม่รู้ครับบอก
ที่ดีเอ่อชั้นสองข้างบนครับ
ชั้นสองข้างบน
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าด้านล่างนะขึ้นจากด้านบนไปไปจากอ้อมด้านข้างไป อืมเข้าอย่างนี้แหละแล้วก็ตรงไปเลยครับแล้วก็จอดอยู่ข้างบนนั่นแหละเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ
แต่ตรงนี้แหละ
เลเตอร์เรามาคุยใช่
อืมคุยกัน
โอ้
เอาว่าไง
ไม่มีใครเจ็บ
ก็เนี่ยสามคนเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ใช่สามไม่ใช่สามไม่ใช่สาม
ไม่สามไม่สาม
เอางี้เอา
กูอยู่
กูย้ำคำเดียวนะ อย่าโกหกและคุยกันมันจะง่ายอ่ะว่าไปมีกี่คน
ตามไปมึงมา
มีเบอร์มึงไหมกูไม่มีอ่ะเอาแชทดิ
ตามเลยอย่าโกหกนะย้ำแล้วนะอย่าโกหกนะอย่าทำให้เรื่องเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากนะอย่าโกหกนะ
นี่แบบผ่านครั้งสุดท้ายนะไอ้เปียกแก๊งมึงได้เอาเอาดอกไม้ไปไหม
อันนี้อันนี้จากใจเลยคือไม่ได้ปล้นจริงๆเขาสั่งก่อนก่อนเล่นแล้ว
โอเค
ใช่
โอเค มันตัดไปเรื่องดอกไม้อะ
โทรดิมีเบอร์วะล่ะโทรหามันง่ายกว่าปะมันอ่านว่ารักแชทอะ นี่ไงมาปะ มาไม่ใช่
ปากไว ชอบแซะ
กูยังไม่ลงไปทำอะไรมึงเลยเฮีย
ใคร
ปากไปแดกข้าวบ้างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูมันจะโกหกอยู่ไหมเอา อย่าโกหกนะย้ำแล้วนะ พูดตรงๆนี่คือแบบว่าจบง่ายๆเลยนะแต่ถ้าเกิดมันโกหกนะยาวนะ
ต้องเอาให้มันนี่จะพูดเรื่องได้ยินก่อนนะเปียก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับใครเลย นอกจากแกงพวกกูนะ เดี๋ยวจะหาว่าอยู่ว่าแผนสองอย่างที่มึงบอกอีก
ไม่สุดท้ายแล้วจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้ามึงจะนินทาใครอะคราวหลังมึงอย่านินทาให้เขาได้ยินแค่นั้นแหละ
เอ่ออีกคน
ไม่กูไม่ได้นินทามึงเว้ยแต่กูแค่แซะเขา
อ่านั่นแหละมึงจะแซะใครมึงจะอะไรยังไงอะกูไม่รู้หรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมึงนินทาใครอะมึงอย่านินทาให้เขาได้ยินแค่แหละ
ถึงพวกกูไง
ไม่ใช่
คิดได้เว้ยแต่มึงพูดออกมาแล้วไงมึงก็ต้องยอมรับ
ก็ยอมรับอยู่
สิ่งที่มึงพูดด้วย
เออมึงเป็นคนปากไวอยู่แล้วด้วยแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกไหมล่ะ
มึงบอกขอโทษโอ้โหขอโทษง่ายง่ายชิบหาย
มึงช้ากูมึงยิ่งช้าดึงเวลากูเท่าไหร่กูจะเอามึงให้หนักขึ้นเรื่อยๆเลย
ไม่คือมันมีคนแคสด้วย
เออตามนั้น
รอแป๊บนึง
มีกี่คนเอากูถามก่อนมีกี่คนไม่เอาเอางี้มีกี่คน
ไอตอนนั้นจำไม่ได้ประมาณมีประมาณสี่คนถึงห้าคน
อ่ะจริงไหมสี่คนป่ะพวกมึงว่าไง
เรียกทำแก๊งมารวมก็ยอมรับกันไปเลยดีกว่า
ไม่ตอนนี้เขาออกเมืองกันไปหมดแล้วคือหลังจบวอลก็ออกเมืองหมดแล้วใช่เหลือแค่นี้แล้วก็มีที่โรงพยาบาลคนหนึ่งแต่ว่ามันแคส พยายามตามให้อยู่
มันก็อารมณ์แบบว่าพอเปียกเปิดมาเพื่อนก็เห็นด้วยไงประมาณนั้นแหละ
สายตามสายตาม
อ่าสายตาม เมื่อกี้ได้ยินประมาณกี่คน
มันไม่มีหรอกไอ้เฮียเปียกไอ้เฮียเปียกเปิดแล้วแบบว่ามันจะตามอ่ะมันคุยกันมาแล้ว
คุยกันมาก่อนแล้ว
มีอยู่แล้ว
ไม่ได้ตามหรอกมาคุยกันมาก่อนแล้วค่อยมาพูด
อ่าไม่เป็นไรเอากูถามมึงตรงๆอ่ะมีกี่คนเปียก
ง
เอาตรงๆนะไม่เอาโกหก
ก็บอกว่าไม่เกินห้าไม่เกินห้าแต่จำไม่ได้จริง
ๆอ่าจำไม่ได้แต่ไม่เกินห้า
ใช่
ไอ้กูนับเป็นห้านะ
อือฮึ
อ่าโอเค
ไม่แต่คือคือคือคุยตอนนี้ได้เลยเว้ยเพราะมันถ้ามันรอมันนานเว้ย
โอเคไม่มีปัญหางั้นกูนับแค่ห้า กูมีให้มึงสองแบบ แบบแรก กูจะคิดคนละห้าหมื่นกับแบบที่สองกูคิดมึงแค่สองหมื่นแต่มึงไอ้สามมึงสามคนเนี้ย เปิด shouting และไล่เดินบอกบอกแก๊งทุกแก๊งในสภา ว่ามึงจะไม่แซะคนอื่นอีกแล้ว ถ้ามึงแซะอีกกระทืบผมได้เลย
อือฮึ
เลือกเอา
คนละสองหมื่นคนละสองหมื่นก็แสนหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้อง และก็พูดด้วย ทุกคนภายใต้สภาต้องได้ยินพวกมึงสามคนพูดพร้อมกัน
ทุกแก๊งอะ
ทุกแก๊ง
แค่แก๊งในสภายังสิบกว่า
เดี๋ยวกูไปด้วยพูดไปพร้อมกันเลย พูดได้ได้ยินพูดเลยว่า กูเอ่อผมจะไม่แขวะพวกผมคอมบายจะไม่พูดแขวะคนอื่นอีกแล้วครับ ถ้าผมพูดกระทืบผมได้เลย ทุกแก๊งภายใต้สภา
ไม่ไม่แล้ว
พาพูดได้หมด
เรื่องเรื่องไอ้พูดแต่พูดได้แต่ว่าเรื่องเงินอะขอขอเวลาได้ไหมเพราะตอนเพราะตอนตีไปอะเสียไปเยอะมาก คือขอวันสักวันสองวันได้ไหม
ไม่มีปัญหาให้วันหนึ่ง
อะไรหรอ
คือไม่เกินพรุ่งนี้ใช่ไหม
ก็พรุ่งนี้อ่ะ
ก่อนวันที่สิบก็ได้
อ่ะก่อนวันที่สิบก็ได้ก่อนวันที่สิบก็ได้อ่ะก่อนวันที่สิบ
ได้ได้ได้
วันที่สิบเดี๋ยวมันก็ต้องไปสู้เขาอีกนี่
อืมได้ก่อนวันที่สิบไม่มีปัญหา
อะไรหรอ อะไรเหรอเปียก
เขาเขาเรียกมาแสนนึง
บอกเหตุผลด้วยสิ
เหตุผลนะ
ที่เราไปแซะเขาไง
ทำไมถึงคิดว่าเราแซะอะคะ
เอ้า
ก็มันเป็นคนพูด
ก็พูดมาขนาดนี้
ก็ ไอเปียกเป็นคนบอกผมเองว่ามันว่ามันมันมันพูดแซะ
มันเป็นคนพูดออกมาหมดนะก็สิ่งที่มันพูดอะ
ก็ ก็ก็พูดไปกันนั่นเองก็อย่าจ่ายเขาไปจะได้จบจบ
อ่ะ
อ่ะแล้วให้ไปพูดตอนไหน
อะไร
พูดเลย
ไม่ขาบอกว่า
ไปเลยเนี่ยไปเลย
ไม่เกินวันที่สิบไม่เกินวันที่สิบ
ไปเลยไล่หาทุกแก๊งเลยไปหาไล่หาทุกแก๊งเริ่มทีละแก๊งเลยพร้อมยังอ่ะเอารถมาเลยเบิกรถเลย
ไอ้
หาหาอะไรอะ
เดี๋ยวรถดิ เอ้ยเดี๋ยวทำเองอลิสอลิสเดี๋ยวทำเอง
พูดใช่ไหมอะ
ใช่ครับ
อลิส
เอาผู้ชายอ่ะผู้ชายสามคนอ่ะไปด้วยกันไม่ไม่เอาคนเดียวผู้ชายสามคน
มันไปกับเราก็ได้นะอย่างเรายี่สิบโลอ่ะ
เออไปด้วยกันไป
ไม่ไม่ไม่ทำอะไรอ่ะทำอะไร
เอ้ยเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองอลิสเดี๋ยวนี้
ไม่อลิสไม่ไม่ต้องครับอลิสไม่ต้องผมให้
ผู้ชายสามคนใช่ไหมครับ
แก๊งเดียวกัน
ไม่ไม่แต่ว่าเอา
ไม่ขับไม่ขับ
ผู้ชายพอ
ขับรถไม่เป็น
แล้วรถกูไปไหนอ่ะดิฟ
ดีขับรถ
ผู้ชายผู้ชายเป็นคนพูดครับผู้ชายเป็นคนในให้เขาเคลียร์
กรุณา
เหลือได้ใจดี
ไปไปจุดไหนก่อน
งัดร้านค้าในโหกัญชา
พูดพร้อมกันนะ
ไม่แล้วไอ้นั่นเป็นไรอ่ะทำไมมัน
พูดไม่พร้อมกันหนึ่งรอบ
อยากอยู่คนเดียว
กูบวกห้าพันถึงหมื่นหนึ่งนะ
มันจะสนใจแม่งดิ
พูดพร้อมกันแค่สองคนกูบวกห้าพันพูดไม่พร้อมกันสามคนกูบวกหมื่นหนึ่งค่อยๆนับไปเรื่อยๆแต่ละรอบ
โหลพิงเจอตู้นะเดี๋ยวพี่ไม่เอารอแป๊บนึงพี่เคลียร์เรื่องแก๊งก่อนโอเคครับ
เอาไปกระดาษนี้ก่อนเลยไปกระดาษเหลืองก่อนเลย
พี่บินตอนนี้เด็กรับเท่าไหร่อะ
ยี่สิบหกครับ
ที่ผมเหรอ
แต่ไม่ต้องไม่ต้องรีบรับก็ได้พี่มีสามหมื่นเลยเหรอ
โอ้โหโอเค
ไม่สลดเลยดีกว่าพวกมึงเต้นกันเนี่ยล้อหลอกเหรอ
เดี๋ยวมันตกครับ
มึงก็นั่งดิคนอื่นเขาก็นั่ง
ให้ให้ให้พูดว่าไงนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวถึงก่อนเดี๋ยวถึงก่อนเดี๋ยวบอกให้อ่ะพูดว่าพูดว่าพวกผมคอมไบจะไม่แซะคนอื่นอีกถ้าผมแซะกระทืบผมได้เลยพูดพร้อมกันนะถ้าไม่พร้อมกันปรับเพิ่มนะบอกก่อนนะจะซ้อมจะอะไรก่อนเปล่า
จะซ้อมก่อนเปียกซ้อมก่อนว่าซ้อมก่อน
ผมคอมไบอ่ะหนึ่งสองสามผมคอมไบจะไม่แซะแก๊งอื่นแล้วครับ
แล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่าแล้วลงท้ายอีกลงท้ายด้วยอะไรอีก
ถ้าแซะกระทืบผม
ถ้าแซะกระทืบผมได้เลย
อ่าอ่าสามคนเนี่ยสามคนพูดพร้อมกันนี่สามคนน่ะ
ไม่กำลังนึกคำพูดอยู่จำไม่ได้
อ่าโอเคเอาเอา
หนึ่งสองสามผมคอมไบจะไม่แกแซะอื่นแล้วครับ
ครับ
ถ้าผมแซะกระทืบผมได้เลย
อ่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงความพร้อมโอเคเอานี่แก๊งแรกก่อนเลยป่ะเอา บี ซี ก่อนเลยเอาไป บี ซี ก่อนเลยไป
อันนี้เขาไม่ใช่แก๊งเขาเป็นประชาชน
เปิด shouting นะสามคนเปิด shouting กันนะเอาไป บี ซี เลยเลี้ยวซ้าย บี ซี เลย
สิริพี่ขับ
ขับขับให้สิริคนหนึ่งเออ
เออเขาสิริไปสิริไม่ไม่รู้ทาง
มาให้สิริมาไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ซันนี่เอาไอ้นี่เปล่า
ไอ้หัวเหลืองใครเนี่ยอ้าวมึงใส่ชุดแกงกูได้ไงไอ้หัวเหลืองอ่ะไปเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวปะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด
ให้สิรินั่งก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันล้ม
เอาสินั่งเลย
เดี๋ยวขับไปก่อนก็ได้
โอเคจ้า
ขยับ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 
บีซีมีกี่คนอ่ะ
ห้ามจกเพื่อนห้ามจกห้ามจก
ผมอยู่คนเดียว
ไม่ได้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 
เอาอยู่คนเดียวเหรอมาเวลาอยู่คนเดียวไว้ก่อนไปคนอื่น
ครับ
ไป เอ็น ที อาร์ ก่อนก็ได้ไป เอ็น ที อาร์ ไป
ไปที่บ้านเขา
คิดว่ามีเรื่องอีกแล้วมั้งตุ้ม
เดี๋ยวเอามาแกล้งอีก
เรียบร้อยเกม
เชียร์ดอกนี่หามาแกล้งอีก
ถ้าใครตกตะโกนดังๆนะ
สามคนเปิด shouting นะพร้อมกันนะอย่าลืมนะพร้อมกันสองคนคิดห้าพันถ้าไม่พร้อมกันสามคนคิดหมื่นหนึ่งนะ
โอ้
อยากจ่ายน้อยก็ทำตัวให้มันเรียบร้อยเอาลุย
หัวกระแทกนิดหน่อยซาลี
ต้องมายืนข้างหลังดิไม่มีใครอยู่เลยเว้ยโต
ไปไหนกันหมดวะ
ไม่มีแล้วเขาเช็คจะเช็คชื่อกันเขาเลื่อนเวลาเช็คชื่อมึงขาดมาแล้วหนึ่ง
ไปไหนกันหมดวะ
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
เออเลื่อนเวลาเช็คชื่อ
ไปไหนกันหมดวะ
เออเขาเช็คชื่อสปายสอง
ต้องมีดิไปไป
คนเต็มสล็อตเลย
ไล่ที่ทำงานเลยเอาที่จี
เนี่ยไปไปอู่ไปอู่แล้วนะให้ช่าง
เออไปอู่เอออู่เลยเอาอู่
จะอู่
เอาอู่ก่อนเลยเอาอู่ที่จีเหล็กแร่เอาแม่ให้หมดทุกที่
เดี๋ยวช่างก็ช่างก็อยู่ใน
เอาเดี๋ยวเรียกช่างมารวมกันเลยเดี๋ยวเรียกช่างมารวมกันเลยบอกเลยช่างมารวมกันเลย
ไอเตอร์เรียกช่างมารวมดิ
เรียกช่างมารวมกันเลย
ไม่ช่างที่อยู่ในในอู่อะเรียกมารวมไม่ต้องเรียก
เอาแค่ในตรงนี้ก็พอครับแค่ตรงนี้ก็พอ
เออตรงนี้มีใครอยู่ไหม
เนี่ย
หมดแล้วใช่ปะ
เหลือข้างในอีกนิดหน่อย
เรียกไปเลยครับเรียกไปเลยครับจะได้ฟังพร้อมกันทีเดียว
ใครอยู่ในอู่เรียกมาหน่อย
คนนี้อยู่ไหมอ่ะคนนี้อยู่ไหมครับ
เอาสามคนลงเลยลงไปแสดงความจริงใจอะพูดต่อหน้าเขาสิ
นะนัวหญิงอยู่ดิ
เออแสดงความจริงใจพูดต่อหน้าเขา
อยู่นะอยู่นัวหญิงอยู่
สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
เอารอก่อนรอก่อนสิยังมาไม่ครบเลย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ
เนี่ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ฮัลโหลครับ
ช่างอะไร
เราไปฟังเราไปฟัง
ไปเลยก่อน
มาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับ
ไอ้โรดขอตังค์หน่อย
เปลี่ยนทรงผมแล้วเปลี่ยนทรงผมแล้วจำไม่ได้หัวตั้งรอบนี้หัวตั้งอะจำไม่ได้จำไม่ได้
อะไรก็ได้เว้ย
เอาสามคนเปิด shouting นะ
ครบยังครับ
อ่ะช่างออกมาครบยังครับ
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ด
อะไรพี่
อ๋อเปล่าครับเขามาแสดงความจริงใจเอาเขาอยากคุยด้วยเอา
ช่างครับซ่อมรถหน่อยครับ
อ่ะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต่อเลย
คือถ้าถ้าเขาพูดเสร็จอะให้เขาจ่ายค่าซ่อมรถให้ด้วยนะ
โอเค
อ่าโอเคเป็นการแสดงความจริงใจได้เอาโอเคเอาเอาเอาช่างออกมายัง
หมดแล้วครับ
อ่าหมดแล้วนะครับเอาสามคนเอาเอาเลยครับอยากอยากพูดอะไรก็พูด
หนึ่งสองสามผมคอมบายจะไม่แซะคนอื่นแล้วครับ
แล้วครับ
ถ้าผมแซะกระทืบผมได้เลย
เลยครับ
เออก็ใช้ได้ดีว่ะเออเออเออ
ไปต่อ
ดีดี
เออเวียรู้แค่นี้แล้วอะไร
ไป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 
ยังพูดที่อะไร
อ่าเคลียร์ไปหนึ่งที่
เออจ่ายตังค์ให้โจ๊กด้วยเขาต้อง
เอาจ่ายตังค่าซ่อมด้วยจ่ายตังค่าซ่อมด้วยแสดงความจริงใจจ่ายตังค่าซ่อมด้วย
ให้เอาเอาเอา
น่ารักเหมือนเดิม
จ่ายจ่ายซ่อมติดใจแล้วซ่อมดีกว่าเขาจะจ่ายให้เขาจ่าย
นี่เราไปส่งเด็กก่อนนะ
เออจ่ายเขาจ่ายจ่ายครับ
เอาเร็วไอ้เปียกลงไปจ่ายค่าซ่อมแสดงความจริงใจหน่อย
ลงไปจ่ายให้กูหน่อย
เออเร็วแสดงความจริงใจหน่อย
ฮะ
แกน
อันนี้ช่างใหม่เหรอ
จ่ายให้หน่อย
แรงกระเป๋าแรงกระเป๋า
เออไม่ใช่นะสภาไอปีไอจุ้ยสภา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 หุ้นส่วนหุ้นส่วน
ช่าง
หุ้นส่วนใหญ่
เดี๋ยวนี้มาบุก
มีข้าว
มาบ่อยมากกว่า
ขอข้าวหน่อยได้ไหม
อย่างนี้
เด็กช่างบอดี้
เขาต้องดูนะเขาต้องดูคนในสภานะต้องดูคนในสภาตลอดนะ
แบกกลางมาเลย ไม่ไม่ได้เสียงนะแต่นะปากขยับอ่ะ
ไม่ใช่เด็กช่างไม่ใช่เด็กช่างแต่มีมีช่างเป็นเด็กเลย
ได้ยินแล้ว
ผมเป็นคนดูแลทุกอย่างเองครับ
ในช่วงนี้อยู่อู่บ่อยเหรอ
คือช่วงนี้อู่มันมีอะไรดึงดูดครับ
แน่สุดยอด
กล่องซ่อมหรืออะไรครับมีกล่องซ่อมอะไรดึงดูดหรือเปล่าฮะ
ได้
พี่เฉยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเปรม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ
น้องขวัญจี
เปรมนั่งหลังนะระวังนั่งตรงหัวมันติดไอ้
ไม่ไม่รถนะพี่
ไปไหนชน
เห็นไม่เห็นบางตัวมาก็เลยโทรถามว่าอยู่ไหน
ไม่ต้องล้างก็ได้ครับ
อันนี้เลยอะพาเขา
ไอ้หลงมึงทำอะไรน้องหวานซวยอ่ะ
ใช่
อะไร
ก็น้องขวัญใจกอดกูก่อนเออ
โอเค
พี่เก็บมาให้พี่ก่อนนะพี่
ครับครับนะ
มึงรู้ยังน้องกอย่าเขามีลูกนะ
อัน คือมีเงินมีเงินให้
เอ่อนะครับไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเฉินนี่ครับ
โอเคครับ
เขาชื่อบุญหลงชื่อบุญหลงสวิตตี้อะรู้จักปะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่เกี่ยวอะไรกับเฉินครับ
นะครับเปิด
อ่าไปที่จีเล็กที่หลอมไปเลยคนเยอะๆเนี่ยได้คุยทีเดียว ทำไมแก๊งไปไหนกันหมดวะหายหายไปไหนกันหมดส่วนใหญ่ไปซ้อมครับ
เขาทำงานเขาทำงานครับส่วนใหญ่
ขอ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 ไปร้านข้าวก่อนได้ไหมครับจะตายห่าแล้วครับ
เฮ้ยมีมีมีให้
มีอาหารให้
โอ้โหงั้นไปขอไปซื้อเองได้ไหมครับ
ไม่ได้เสียเวลา
ไม่ได้ นี่ยื้อเวลาเหรอทวงเวลาเหรอหรือไง
เปล่าครับผมไม่มีตังค์
วันนี้คนพูดก็พูดไม่ครบความจริงถ้าพูดสี่ห้าคนเนี่ยมันให้สามคนพูดเองเนี่ย
ต้องต้องขนาดแล้ว
อ่ะต้อง
จะหนีดูว่ารู้
ไปไหนอ่ะ
มันจะชิ่งเหรอ
เอ้ยแต่แบบนี้ยังได้อยู่เมื่อกี้ตะโกนดังๆอยู่โอเคแต่ถ้าตะโกนเบาๆแสดงว่าชิ่งนะบอกก่อน
สามพันห้าเต็มตีน อ่าเนี่ยเข้าไปแล้วเรียกเขามาลงมาเลยแล้วพูดเลยเราอะเอาลงไปเลยหน้าที่เราอะสามคนอะ
ออกหมดแล้ว
ขออนุญาตนะครับรวมกันหน่อยนะครับ
พี่พี่ครับพี่ครับรวมกันหน่อยนะครับ
พี่ครับพี่ครับมาฝั่งนี้
ก็น่ารักอยู่
ช่วยผมช่วยผมหน่อยพี่รวมกันหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ
เออ
มันดีรวมตรงนี้ก็ได้ไหมครับ
ไม่น่ารักจัดอะ
ได้ครับ
พี่พี่พี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิงครับ
นี่นะครับ
รวมตรงนู้นได้ไหมครับ
นี่นะครับ
พี่ครับพี่ช่วยผมหน่อยครับพี่พี่ช่วยผมหน่อยนะครับ
พี่ ชายพี่ชายไปฝั่งนู้นหน่อยครับไปฝั่งนู้นหน่อยครับ
แล้วถ้ายังมีคนจีเหล็กอยู่เหรอเฮียไม่รวมอะแบบว่าถ้าพวกเขาไปเรียกมันไม่มาไม่ครบอะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเรียกไม่ครบเดี๋ยวค่อยปรับ
กูมีข่าวดีจะบอกพวกมึงด้วย
เออ
บาง
วันนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายหนึ่งบ่ายสองอ่ะ
เออ
คาเมลอนอยู่สิบเจ็ดคนอ่ะ
ข่าวดี
อุ้ย
ข่าวดีเหรอ
ใช่ข่าวดี
ข่าวดีคือพวกมึงต้องมาตอนเที่ยงใช่ไหม
โอเครู้เรื่องเออโอเครู้เรื่อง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 
พี่ครับยืนรวม
เดี๋ยวจัดให้รู้เรื่อง
ได้เราล่ะกี่คน
เขารวมแล้วเขารวมแล้วพูดเลยไหม
เอาเอาเลยครับเอาแล้วแต่เลยนัดกันเองเลยนัดกันเองเลย
หนึ่งสองสามผมคอมบาย
จะไม่แซะคนอื่นแล้วครับนะครับ
ถ้าผมแซะ
กระทืบ
กระทืบผมได้เลย
ครับ
ไม่ได้ยิน
โอ้ชาวจริง
อะไร
พูดว่าอะไรนะครับ
อ่ะเขาไม่ได้ยินน่ะเขาไม่ได้ยินเอาใหม่เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินครับเขาไม่ได้ยิน
ผมวะเนี่ย
ขวางโลกหมายเลยมึงไง
เฮ้ยไม่เคยแกล้งคุณหรอก
เอาใหม่ก็ได้สามสองหนึ่ง
ผมคอมบายจะไม่แซะคนอื่นแล้วครับถ้าพวกผมแซะ
กระทืบ
กระทืบผมได้เลย
เออสุดยอดได้ยินนะได้ยินกันหมดไหมครับได้ยินกันหมดเนาะ
พร้อมไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับพวกพี่พี่จีเลี้ยงข้าวขนมนะครับพี่
อ่าไป
แต่ผมมีตังค์ผมรับซื้อให้เลยพี่แต่ตอนนี้ผมจน
โชคดีโชคดีโชคดี
เออขอขอกินข้าวก่อนได้ไหมจะตายครับ
ได้เดี๋ยวไปที่ที่แรกเดี๋ยวที่หลอมเดี๋ยวให้กินอดไปดีเออปล่อยท้องหิวนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออจอดนี้ก็ได้เข้าไปข้างในเรียกคนข้างนอกเข้าไปข้างในเลย
เฮ้ย
เอาเรียกคนข้างนอกเข้าไปข้างในเลย
มึงอ่ะ
พี่ชาย
มึงอยู่คิดหรือว่าไม่เรือไม่อยู่
ทำคนตกรถไปไม่รู้สึกเลยเหรอ
เอาใช่เหรอ
ใช่
รออะไรอะ
ก็กูไม่เห็นมันพูดเชี่ยเลยมันไม่พูดอะไรเลย
เออผมบอกแล้วถ้าใครตกรถให้
กูไม่ได้มอง
ยืนอยู่กลางถนนคนเดียว
ใช่เหรอ
คือบางภาพแบบบางภาพมันมองไม่เห็นว่าตก
เออเพราะบางภาพเกวดมันตกแต่มันไม่ได้ตกเลย
เลยต้องตะโกนไง
น่าจะเหม่อ
ขาวขาวจั๊ว
เออช่างเถอะ
เอามันอยู่กลางกลางถนนเลยอะบัง
ใช่แยกแยกไอ้แยกเลือดก่อนทางจีนเลย
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่บอกไอ้สัตว์
มึงเก็บปืนสิไอ้เหี้ย
อ๋อขอโทษเดี๋ยวอย่าพูดเลยขอโทษขอโทษ
พี่ครับพี่ครับรวมกันหน่อยได้ไหมครับพี่ฟังผมแป๊บนึงได้ไหมครับพี่ฟังผมแป๊บนึงได้ไหมครับ
เฮียเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมฮอตหื่นนะครับฮอตหื่นครับผมฮอตหื่น
มือแรกเนี่ย
เล่นเฮีย
พี่พี่ที่หลอมเด็กมาฟังหน่อยได้ไหมครับมานี่ก่อนครับพี่
ยาครับเดินมานี่หน่อยนะครับเสียเวลานิดนึงนะครับ
ขอขอโทษที่ทำให้ไม่สะดวกนะครับ
ไม่ทำไมคุณไม่ไปคุยที่อื่นมันเสี่ยวนะคนไอเนี่ยคนหลอม
ไม่ไม่พูดเลยพูดเลย
อันนี้คือเขาเขาเขามองเขาหวังดีเขาไม่ได้มาทำอะไร
โอเคครับโอเคครับพี่
อ่ะหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวรอรออีกสองคนก่อน
รอก่อนรอก่อนมาแล้วมาแล้ว
พี่ครับพี่ครับมานี่หน่อยพี่
น่ารักว่ะ
พี่พี่พี่เสื้อแดงมานี่หน่อย
เห็นไหมอัธยาศัยดีขึ้นเยอะเห็นไหมอ่ะต่อ
สามสองหนึ่งพวกผมคอมบายจะไม่แตะคนแล้วครับ
ครับ
ถ้าพวกผมแตะ
กระทืบพวกผมได้เลยครับ
ได้ยินไหมฮะคนที่หลอมได้ยินกันไหมทุกคนได้ยิน
ได้ยินชัดครับ
ได้ยินครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่ชาย
กลับดีแล้วกลับดีแล้วเนี่ยพี่
เห็นดูไว้มาเยอะก็ตกใจ
เอ้ยมึงน่าเริงเอ้ยมึงน่าเริง
สลดไม่สลดไม่สลด
ไม่สลดเหรอ
ครับครับเฮ้ยใคร
อะไรเขาเห็นเราเป็นคนยังไงเขาบอกว่าน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเขาบอกเห็นดูไวไฟเยอะน่ากลัวแล้วดูเป็นคนเลวตรงไหนวะ
ลูกละห้าห้าร้อยไม่ได้
จะวิ่งหนีเลย
ไม่รู้อ่ะเห็นเรื่องบอกหกร้อยต้องรอไปคุยกับเขาอีกที
รวยจังวะไอ้เหี้ย
ทำไมแม่งไม่นั่งให้วะ
โคตรรวยเลยเว้ยมันคือคนที่รวยที่สุดในประเทศในของใครเลย
ใครรวยสุดไว้บัง
เออเดี๋ยวจะซื้อปูนไปเนี่ย
ซื้อทุกอย่าง
บอกได้ว่ามันจะไม่มีของคืนครับ
เป็นถอยได้เอ่ออย่าเข้าตรงนี้นะหัวติดถอยออกนู่นก็ได้
พี่ครับข้าวพี่พี่ข้าวก่อนพี่
รัดเข็มขัดด้วย
ไม่มีใครมีข้าวป่ะให้ข้าวมาหน่อยดิ
อ่า
ใครมีข้าวป่ะให้ข้าวเปียกมาดิมีข้าวป่ะ
เรียกอะไร
เออกระเป๋าหกห้าครับพี่เอ้ยหนึ่งหกหนึ่งครับพี่
ให้ไปกินข้างบน เฮีย
ไออีโมมันจะหายปะวะ
ครับ
นะครับเออเหมือนไม่รู้จะหายไหมแต่มันไม่ต้องใช้เดี๋ยวอะไอ้สเต็กที่มันกินอะผมสั่งมาจากนอกเลย
ก็เดี๋ยวพี่เก็บตังค์ทีเดียวบวกเพิ่มทีเดียว
นะครับ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were.